เอาล่ะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับหลังจากที่รอมาเนิ่นนาน 2 ปี 3 ปีเศษนะครับก็ผมได้มีทำการอัพคลิปใหม่นะครับโดยคลิปนี้ก็เป็นอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในช่อง Channel หลัก หรือว่า Channel Facebook ครับที่ว่าผมน่ะได้มีทำการเรียนเกี่ยวกับตัวภาษา Unreal Engine มาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วฉะนั้นช่วงนั้นหรือว่าประมาณช่วง 2 ปีกว่านี้ผมก็เลยได้เริ่มทยอยที่จะลดการอัพคลิป แล้วก็ทยอยที่พวก stream ต่างๆ เข้าไปนะครับ เพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้พลังงานทั้งหมดของผมที่มีเข้ากับตัว Unreal Engine นะครับ แล้วก็งานประจำผมด้วยนะครับ แต่ก็ในท้ายที่สุดนะครับ ผมก็ได้ทำการที่เริ่มสร้างเกมหนึ่งขึ้นมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนว Shooting Survival Extraction Transportation นะครับท่านี้ทุกท่านคงงงถ้าให้ทุกคนมองนะครับ ก็อารมณ์จะประมาณเหมือนกับ ถ้าใครเคยรู้จักเกม Death Stranding ใช่ไหมครับ คือตัวเอกอ่ะเขาจะต้องเดินจากจุด A ไปจุด B ถูกไหมครับ โดยที่ทำการส่งของ โดยที่แบบมันก็มีการแบบว่าดูแบบมีสิ่งกีดขวางมากมายนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ลองทำเกมแบบนั้นแต่เป็นเกมแนว first person shooter ดูบ้างล่ะ อาจจะสนุกก็ได้นะแต่ทุกคนถาม เอ้า แล้ว Escape from Tarkov ไม่ใช่เหรอครับ Escape from Tarkov เป็นแนว extraction ครับEscape from Tarkov เป็นประมาณแนวคุณเข้ามา map ใช่ไหมครับ คุณไปยังจุดที่จุดหนึ่งเพื่อเอาของ แล้วคุณก็พยายามที่จะ extract ออกจาก map นั้นนะครับ แต่ว่าเกมของผม concept เกมไม่ใช่นะครับ อารมณ์จะประมาณเหมือนคล้ายที่ทุกคนเล่น Death Stranding ก็คือ พอเราโหลดเข้ามา map ใช่ไหมครับ ทุกคนจะวิ่งจากจุด A ไปจุด B แล้วเราไม่บีบให้ผู้เล่นต้องออกครับ เราจะบอกว่า เฮ้ย อยากอยู่ก็อยู่ไป อยากจะทำอะไรก็ทำไป โดยใน map ครับ จะมีพวกสิ่งกีดขวางต่างๆ หรือว่าแบบเป็นของ spawn เอาไว้เก็บต่างๆนะครับ โดยอีกทั้งเกมผม support PVP ด้วยนะครับผม ก็คืออย่างที่ว่ากันก็ผมจะ support ทำการ support PVP คือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นคือจะสามารถ loot ศพได้ก็เหมือน Escape from Tarkov เลยว่าง่ายๆครับ จริงๆ ไอเดียก็คือเอา Escape from Tarkov กับ Death Stranding มาผสมกันเลยครับ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็เห็นอันนี้ก็คือเป็นระบบ Unreal Engine นะครับผมจะไม่สอนนะครับว่า เฮ้ย นายสอนเขียนโค้ดหน่อยไม่ไม่นะครับ อันนี้เป็น devlog นะครับ ก็มีระบบปืนไปเรียบร้อยแล้ว โดยระบบปืนนี้ครับ มีระบบที่เรียกว่า procedure นะครับ procedure คืออะไร procedure คือเห็นไหมครับว่าเวลาปืนสั่นมันจะสั่นนะครับ หรือว่าแบบเวลาที่เราเอียงซ้ายครับ ตัวปืนมันจะเอียงไปตามนะครับ เรียกได้ว่าเป็นระบบที่จะเพิ่มความสมจริงให้กับแอนิเมชันมากขึ้นนะครับ โดยที่ผมก็ได้ใส่ระบบ procedure เข้ามาในปืนต่างๆด้วยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเล็งนะครับ ก็เห็นว่าเป็นการเล็งแบบที่smooth มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแค่เนื้อเนื้อเป็นน้ำน้ำแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะเป็นน้ำแหละ เพราะว่าผมไม่อยากที่จะ demo พวกระบบนี้นานนะ เพราะว่าพวก in detail นี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เอาล่ะ ถัดไปนะครับ หลังจากที่มีระบบ procedure ไปแล้วนะครับ ผมก็จะได้ทำการ implement ระบบตัวที่ชื่อว่าระบบ inventory ขึ้นมานะครับทุกคนเห็น เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มัน Escape from Tarkov แล้วชัด ใช่ครับ แน่นอนครับผมก็เราได้ไอเดียมาจาก Escape from Tarkov เราก็ต้องเอาแบบ Escape from Tarkov นะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราจะมี headwear หรือว่าจะมี upper body pants คือจะเป็น ส่วนต่างๆที่เราจะใส่ของนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นระบบเก็บของที่อยู่ในตัวนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายอย่างเห็นว่าผมจะถือปืน โดยที่ปืนก็จะมี rarity เห็นไหมครับ อันนี้ผมเป็นปืน rare ชนิดแบบสีทองนะครับ ก็คือปืนเป็น extremely rare นะครับ คือ rare ที่สุดนะครับ ผมไม่อยากจะ demo มากงั้นเดี๋ยวผมจะลองใส่ของให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะมี อ่ะ ผมมีเสื้อแล้วกัน ผมก็ใส่เสื้อไปนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะใส่เสื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ทั้งนั้น เนื่องจากไอ้โมเดลเนี่ยมันยังพังๆอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ เนื่องจากนี้เป็นโคตรละ P alpha นะครับ ฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นแค่แบบเป็นแค่การ demo สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือเรียกง่ายๆว่าการ POC หรือว่า Proof of Concept นะครับ เอาล่ะ นี่ก็คือผมใส่ armor ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วยังหรือไม่ก็จะไปใส่ขานะครับ ก็จะมีบูทนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใส่ถุงมือนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นระบบที่เรียกว่าระบบของสวมใส่นะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการสร้างระบบ หรือว่าผมไป เอาระบบจาก Escape from Tarkov มาใช้นะ ผมก็จะได้มีระบบอีกระบบหนึ่งชื่อว่าเป็นระบบ attachment ของปืนนะครับ ระบบ attachment ของปืนเป็นอะไร เช่น ปืนหนึ่งครับ เราสามารถที่จะกดคลิกขวาและกด inspect ดูได้นะครับ โดยที่อย่างที่เห็นว่าเราจะมีเปิดหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะครับ โดยในหน้าต่างเนี่ยครับ เราจะมี สล็อตที่ให้ใส่ทั้งหมดประมาณอยู่ด้วยกันตามที่ปืนมันสามารถใส่ได้นะ โดยที่จะมี Mag Compensator Sight Handguard Barrel Tactical P-Grip Stock แล้วก็ชนิดกล่องกระสุนนะครับ โดยที่ว่า User สามารถที่จะใส่ของได้ เช่น ผมอยากจะใส่ barrel หรือว่าใส่ลำกล้องเข้าไปใช่ไหมครับ ผมก็จะกด Open ขึ้นมา แล้วผมจะลากบาเรลเข้าใส่ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ปืนเราก็จะมีลำกล้องขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราถอดเราก็จะถอดออกนะครับ คือระบบผมอะไม่ใช่แค่นั้น มันสามารถที่จะ support ไปข้างในได้อย่างที่เห็นนะครับทำให้ระบบมัน attachment มันลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งนะ ก็คือถ้าเกิดเรามีของที่เรียกว่า hand guard เห็นนี่ไหมครับ hand guard ปกติ hand guard ครับจะเป็นของที่ถ้าในชีวิตจริงอ่ะสามารถที่จะเอา attachment อ่ะไปแปะเข้ามากับมันได้นะครับ โดยที่ผมก็จะสามารถที่จะเห็นไหมครับ ตอนนี้มันแปะ vertical grip อยู่นะครับ ผมก็จะกด inspect เห็นไหมครับว่าตอนนี้แล้วมันจะ render hand guard ออกมาเป็นส่วน โดยที่มันจะเห็นว่ามันมีตัว hand guard แล้วก็มี V grip อยู่เห็นไหมครับผมสามารถที่จะลากออกมาได้หรือว่าแล้วตัวละครเราก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ เปลี่ยนท่าทางการเขาเรียกว่าอะไรการถือปืนละ จากตอนเมื่อกี้เห็นไหมครับเราผมใช้แบบเป็น vertical grip มันจะเปลี่ยนทีนี้พอผมใส่กลับมานะ เดี๋ยวทุกคนดูนะครับปึ๊บปั๊บเฮ้ยนายนายมือมันผิดตำแหน่งว่านายใช่มันยังมีปัญหาอยู่ครับผมก็ในที่นี้แต่ว่าอุ้ยมองหน้าเหรอในที่นี้ครับพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรื่องที่เล็กๆน้อยๆที่บั๊กที่ควรแก้นะครับ แต่คือตอนนี้ผมกำลังทำเกี่ยวกับตัว primary object อยู่คือพยายามที่จะ proof of concept หรือว่า POC ว่าเฮ้ยงานเนี้ยมันสามารถเป็นไปได้ มันสามารถที่จะทำออกมาเป็นเกมได้นะอ๋อทุกคนแล้วพวกนี้คือเป็น AI ตัวต้นแบบของเกมนะครับ มันก็แค่ยังเดินโง่ๆอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมแค่ลองทำมาเฉยๆนะครับ แล้วก็สมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะตอนนี้ผมขอยกตัวอย่าง attachment ไม่เยอะแล้วกันนะ เพราะผมทำมาเยอะ ผมยกตัวอย่าง laser sight แล้วกัน สมมติว่าถ้าเกิดว่าเรามี laser sight ครับ เราสามารถที่จะใส่เข้ามาใน handguard ได้ เช่นแบบปุ๊บ อันนี้ปะวะ ผมจำไม่ได้อะพังไม่รู้นะ B B B อ้าวกำสักครู่นะพอย take 2 action รอเล่นครับ ก็เมื่อกี้ก็เจอบั๊กนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราก็ถ้าเกิดเรากดที่ตัว inspect ครับอีกรอบนะครับ แล้วเรากดลากไปที่ช่องซ้ายนะครับ ช่อง right นะครับ เห็นนะว่าเราจะมีเลเซอร์ออกมา ซึ่งพอเรากด B นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเลเซอร์มาเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นระบบต่างๆ attachment ที่ผมได้ทำประมาณเรียกได้ว่า 2 เดือน 2 เดือนกว่านะครับคุณถามแล้วคุณถาม เฮ้ย นายทำ2 เดือนทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ บ้าเปล่า อ๋อ บ้าครับ คือผมบอกเลยว่าของพวกนี้ครับ ไม่ได้ทำด้วยตัวคนเดียวนะครับ คือมันจะมี asset ต่างๆ ที่เรียกได้ว่าทาง Unreal Engine Marketplace อะครับ มันมีให้ซื้ออยู่ครับ ซึ่งผมก็มีการซื้อมา แล้วทุกคนถามต่อ โอ้ ไอ้เหี้ยแค่ซื้อมาก็จบแล้วบอกว่าของพวกนี้แบบไม่ใช่ครับ ถึงเราซื้อมาก็ตามอะครับ เราก็จำเป็นต้อง implement ตัวฟีเจอร์ของเขาอะเข้ามายังโปรเจกต์ของเราครับ คือยกตัวอย่างทุกคนมีจิ๊กซอว์แล้วกันมีจิ๊กซอว์2ชิ้นเห็นไหมครับ จิ๊กซอว์2ชิ้นเนี้ยตัวต่ออะ ที่จะต่ออะมันต่อเข้ากันไม่ได้นะครับ หน้าที่ของผมคือทำให้สิ่งของเหล่านี้ต่อเข้ากันได้อย่างไร้ที่ตินะครับ อันนี้ก็แค่จะเป็นน้ำๆแล้วกันนะครับสำหรับระบบ attachment แรกนะครับ ใน EP ต่อไปที่ผมหวังว่าน่าจะเสร็จประมาณภายในเดือน 2 เดือนนี้ครับ ก็จะเป็นระบบการยิงปืนนะครับ หรือว่าระบบการตกของกระสุนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะมีกระสุนพุ่งไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กระสุนเนี่ยสามารถที่จะ bouncing หรือว่าสามารถที่จะสะท้อนกำแพงได้นะครับ ก็คือในชีวิตจริงครับ กระสุนนะมันไม่ได้พุ่งมาเป็นเส้นตรงนะมันจะขึ้นมาแบบเป็น projectile นะครับ ฉะนั้นผมก็จะได้ทำการ implement ระบบเนี้ยเข้าไป อีกทั้งไม่ใช่แค่นั้น ผมจะได้ implement ระบบที่เรียกว่า penetration นะครับ หรือว่าการที่กระสุนจะเจาะครับ เช่นว่าถ้าเกิดว่าเรามีไม้ถูกไหมครับ เรายิงทะลุไม้เข้าไปครับ กระสุนยังจะทะลุอยู่นะครับ กระสุนจะไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้นนะครับ ผมจะทำการ implement ระบบนั้นเข้าไป แล้วหวังว่ามันจะใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณคนที่มาดูนะครับ คือผมหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่เป็นแรงบันดาลใจและกันให้ dev ไทยอ่ะเริ่มทำเกมด้วยตัวเองขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ